สวัสดีจ้าพี่น้อง ทุกผู้ทุกคนทั้งใกล้ทั้งไกลจ้า ทั้งต่างประเทศ สปป.ลาว เมืองไทยเฮาจ้า มา มาซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ นำยายต่อมจ้าพี่น้อง บ่มีขากล้อง ถ้าได้ยายก็สิได้กิน ขากล้องบ่ได้เอามาพี่น้อง บรรยากาศ คนละถ้วยกับพ่อใหญ่ มาทักทายพี่น้อง คิดฮอดสุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ขากล้องบ่ได้เอามา ยายคือสิบ่ได้กินให้เบิ่งดอกจ้าพี่น้อง บ่มีหม่องตั้งจ้ะ คลิปนี้ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าพ้อกันใหม่จ้า ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บบ้านๆ ให้เด้อจ้าเด้อ พ่อใหญ่ลาวได้กินแล้ว <laughs> ไปก่อนจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้าเด้อพี่น้อง ยายซดก๋วยเตี๋ยวฮ้อนๆ ก่อนจ้า